คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยห้า ตราแผ่นดินนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ค่อยมีการพูดถึงเท่าไหร่นะ ในในในรูปแบบที่วันนี้ผมผมจะ มาคุยนะฮะ อ่าบอกไว้ก่อนว่าเหรียญนี้ไม่ใช่ เหรียญปลายอดมงกุฎตรงยอยักษ์นะฮะ แล้วก็ไม่ใช่เหรียญหัวปี สองพันห้าร้อย ด้วยนะ <laughs> แล้วก็ไม่ใช่เหรียญอ่าเขาเรียกว่า ไม่ใช่เหรียญแบบหัวก้อยหันไปทางเดียวกันอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งที่ อ่ามีการเจอกัน หลายปีแล้วครับเกือบสิบปีมาแล้วนะครับแล้วก็เคยเป็นเหรียญ หนึ่งเดียว ในโลกที่ผ่านการรับรองด้วย แล้วก็มี recording ที่เคยประมูลที่ฮ่องกงเมื่อประมาณแปดปีที่แล้ว ด้วย นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเหรียญนี้มันคือเหรียญอะไรนะครับแบบไหนแน่นอนว่าเหรียญนี้มันไม่ต้องไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าปกติแน่ๆครับเพราะว่าผมขายอยู่สี่บาทห้าสิบสตางค์ไอเหรียญปกตินะครับนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแหละแต่วันนี้มันจะเป็นตัวที่ แปลกๆใหม่ๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเอามาพูดมาก่อนนะครับแต่ว่าคุณอาจจะเคยได้ยินจากที่อื่นมาบ้างก็ได้นะครับก็ก่อนอื่นมารู้จักเหรียญปกติก่อนนะครับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าปกติเนี่ยเป็นเหรียญขนาดยี่สิบเจ็ดมิลนะครับก็เอาง่ายว่าเหรียญนี้มันใหญ่กว่าเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทที่เราใช้กันปัจจุบันนะขนาดเหรียญปกติเนี่ยน้ำหนักประมาณ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับเนื้อของโลหะจะเป็นคิวโปนิกเกิลนะ คิวโปนิกเกิลคืออะไรคือ โลหะทองแดง นะครับผสมนิกเกิลซึ่งโลหะทองแดงเนี่ยก็มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีโลหะนิกเกิลอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าส่วนใหญ่ องค์ประกอบของธาตุหลักๆบนเหรียญปกติเนี่ยมันจะเป็นทองแดงสักประมาณเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ <laughs> แล้วก็มีนิกเกิลหุ้มอยู่ข้างนอกกระจึงเดียวอย่างเงี้ยอ่านะครับนี่แหละที่เขาเรียกว่า silver nickel อ่าเขาเรียกว่าคิวโปนิกเกิลเออ silver nickel <laughs> จริงๆมันก็มีหลายชื่อนะฮะก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของของธาตุนะ ที่ที่ผสมเข้าไปนะครับมันก็มีหลายอันอย่างเช่นอ่าอัลปาก้านิกเกิล อ่าองค์ประกอบธาตุก็แทบจะเหมือนกันนะครับเรียกเรียกอะไรก็ได้ <laughs> เอาเป็นว่าข้างในจริงๆมันก็คือทองแดงอะเหรียญ อ่ะนะครับแล้วก็จำนวนการผลิตมากกว่าแปดร้อยแปดสิบสามล้านนะครับ แปดหมื่น กับอีก หกพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี ในหนังสือเขาประเมินไว้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือเหรียญปกตินะ อันนี้คือสภาพในหนังสือร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทนี่คือ ยู เอ็น ซี นะครับภาพผ่านใช้ที่ร้านผมมีขายอยู่สี่บาทห้าสิบสตางค์ครับก็ยังกองกันบลึงทึนทึกอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นมีใครมาซื้อ <laughs> แล้วก็นั่นแหละมันเล่นกันไม่แพงผ่านใช้คนไม่ค่อยเล่นกันหรอกนะครับซื้อขายกันทีก็โอ้ทีเป็นร้อยเหรียญนะนะ อย่างเวลาคนเขาซื้อกันบางทีก็ซื้อทีละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยอย่างต่ำๆอ่ะนี่คือเหรียญปกติ แต่เหรียญที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ย มันคือเหรียญนี้ครับ อันนี้เป็นเหรียญที่เกรดโดยสถาบันของ พี ซี จี เอส นะครับ อ่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเหรียญนี้คือเหรียญเดียวในโลก เหรียญนี้คือเหรียญเดียวในโลกนะฮะเหรียญในภาพเลยนะ ที่เป็นรหัสนี้โค้ดนี้เกรดนี้ แล้วเป็นเหรียญเดียวในโลกที่ได้รับ เกรดจาก พี ซี จี เอส รับรองว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา เป็น เนื้อเงินครับ ก็คือวา รันตีเป็นตัว silver นะฮะมันจะมีเขียนติดข้างบนนะ คือเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเงิน แล้ว ปกติมันไม่ใช่เงินเนี่ยเหรียญธรรมดามันจะเป็นตัวอ่าฮิโปนิเกิลเนาะแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเดียวในโลก ย้อนกลับไปเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วนะครับตอนที่ประมูลในเว็บฮ่องกงเขาเขาก็จะมีบันทึก record ไว้ว่าเป็นเหรียญที่ ผ่านการเกรดอะโดยสถาบันของ พี ซี จี เอส เนี่ย แค่เหรียญเดียวในโลก แล้วราคาประมูลตอนนั้นจบไปแค่ประมาณ สามร้อยห้าสิบแปดเหรียญ สามร้อยห้าสิบแปดเหรียญถ้าตีเป็นเงินไทยณตอนนั้นนะครับบาทหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณสามสิบเจ็ดบาทมั้ง อ่าสามร้อยห้าสิบเก้าอ่ะคูณสามสิบเจ็ด ตีไปกลมๆก็ประมาณ หมื่นสาม หมื่นสามร้อยกว่าบาทเอ้ย หมื่นสามพัน กว่าบาท นั่นเป็นราคาประมูล เปลี่ยนมือ ล่าสุดนะที่ที่เขามีการจดบันทึกไว้โดยแบบแบบงานประมูลหลักอะไรเงี้ยแต่เปลี่ยนมือหลังใหม่อันนี้ไม่ทราบ แต่เขาก็มีราคาคาดการณ์ณปัจจุบันอะไรเงี้ยว่ามันจะอยู่ประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยเหรียญดอลลาร์ สหรัฐก็ถ้าตีกลมๆไปก็ปัจจุบันมัน เหรียญหนึ่งเมื่อก่อนมันสามสิบเจ็ดเนาะเดี๋ยวนี้มันประมาณสามสิบห้าราคาก็ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึงประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน อะไรประมาณเนี้ย ครับเหรียญนี้นะ ที่เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญที่ติด เอ็ม เอส สภาพสวยๆเนี่ยนะครับ ก็ เป็นเหรียญณปัจจุบันนะมันมันไม่ใช่มีเหรียญเดียวเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมันเหรียญนี้เป็นเหรียญเดียวเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยเหรียญนี้ มีอยู่สองเหรียญคิงเปิดให้ดูหน่อย ปัจจุบันเหรียญนี้มีอยู่สองเหรียญนะครับแหม Population มีสองนี่มี Record Recording Action Print of this coin เนี่ยปีสองพันสิบห้านะครับ เนี่ยฮ่องกง World Coin Auction ประมูลที่ฮ่องกงราคาสามร้อยห้าสิบเก้าล้านเหรียญ นี่มีข้อมูลบันทึกไว้ สำหรับเหรียญเหรียญในภาพนะครับอันนี้คือคือเหรียญในในคลิปนี้เลยครับตัวเกรดนี้ นี่ เค เอ็ม มันย่อมาจากชื่อคนคนเกรด <laughs> เขาเขาตั้งไว้อ่า Quality ก็เป็น Silver นะฮะ เกรด เอ็ม เอส หกสี่ นี่แหละคือข้อมูลของเหรียญนี้ ก็ พูดง่ายๆนะครับเหรียญนี้คือเหรียญเงิน เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้าที่เป็นเนื้อเงินนะครับ อ่า อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเคยทำคลิปครั้งแรกนะแต่ว่าพี่หนุ่มอาจจะเคยพูดหรือเปล่า อ่าพี่หนุ่มเคยพูดมาแล้วแต่แต่ผมเคยผมเพิ่งเคยทำคลิปนี้ครั้งแรก เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญหนึ่งบาทปีสองพันห้าร้อยห้านะฮะ เหรียญนี้ไม่ใช่ตัว ปลายยอดมงกุฎชี้ตรง ยอยักษ์นะครับแล้วก็ไม่ใช่เหรียญปกติด้วยนะครับอันนี้เป็นเหรียญเงิน นะครับเนื้อโลหะที่เป็นเงิน ฮะที่จริงมันอาจจะมีดีบุกด้วยกันนะนะ อาจจะเป็นไปได้ได้มั้งไม่รู้ดิ <laughs> จริงๆเฮ้ยเอาจริงๆนะเหรียญไทยนะมันไปอยู่ที่ต่างประเทศก็เยอะนะ เฮ้ยมันเยอะนะคุณมันเหรียญไทยนะมีเยอะมาก บางคนยังไปเจอตะล็อกต๊อกแต๊กอยู่ต่างประเทศแบบ ผมมีลูกค้าที่มาจากอเมริกาอะไรเงี้ยบางทีเขาถ่ายคลิปอ่าถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเหรียญเหรียญ อ่า เขาก็ถ่ายมากองกอง มันก็มีเหรียญปาล์มห่อปลอมไอ้ปลอมที่หัวโล้นๆอ่ะมันปลอมแบบปลอมร้อยเมตรอ่ะที่เขาเรียกกัน <laughs> กองอยู่ในนั้นแต่ในในถาดที่มันกองเหรียญปลอมอยู่นั้นอ่ะ มันก็มีเหรียญช้างปีหกหนึ่ง หกศูนย์อะไรเงี้ยวางอยู่ด้วยอ่ะอันนั้นก็มีราคา <laughs> มันก็มีราคานะ คือเขาก็ไม่รู้หรอก <laughs> อ่าหมายถึงฝรั่งที่ที่เขาซื้อไปหรือว่าจะเป็นคนไทยไปขายอยู่ที่นู่นก็ได้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คนไทยอยู่ต่างประเทศก็เยอะนะ อ่าเดี๋ยวนี้ก็ปัจจุบันราคาคาดการณ์ที่ที่เขาของเหรียญนี้นะนี่เป็นเหรียญที่สวยนะครับ ลองลองเสนอมาได้ถ่าย อ่าเหรียญนี้เหรียญนี้ถ้าเสนอมาแนะนำว่าอาจจะต้องมีเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับสักหนึ่งเครื่องนะ เอาไว้ชั่ง อ่าเวลาเวลาเสนอมาผมคงถามน้ำหนักไปละ เหรียญพวกนี้เพราะมันดูมวลก่อนเป็นอันดับแรกไงบางทีถ่ายภาพมามันดู ดูไม่ออกหรอก บางทีมันถ่ายคนถ้าแต่ละคนถ่ายมาอย่างกับเอาเครื่องคิดเลขถ่ายนะ บางทีก็ <laughs> มันมันถ่ายภาพแบบก็หลายคนเคยเห็นที่เขาถ่ายกันมา บางทีก็เหมือนกลัวผมเห็นเหรียญอ่ะ ดังนั้นก็อาจจะต้องขออ่าน้ำหนักเหรียญอะไรเงี้ยไป พวกนี้ก็ ตรวจดูเบื้องต้นเนาะมันมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งมาอะไรเงี้ยบางทีก็ เหรียญพวกนี้มันถ้าเหรียญธรรมดามันหาง่ายอยู่แล้วครับบ้านบ้านใครก็น่าจะมีอ่ะเหรียญธรรมดานะ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญหายากอะไร แต่ถ้าคุณเจอ เนื้อโลหะ ที่สมมติเหรียญนี้มันหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมใช่ไหมถ้าสมมติอยู่ๆเหรียญนี้มันหนักสิบกรัมขึ้นมาแล้วเนื้ออ่าเขาเรียกว่ารูปแบบเหรียญอะไรเงี้ยมันดีหมดเลยนะครับ เฮ้ยอันนั้นได้ไหมส่ง จริงผมว่ามันเป็นไปได้ที่จะมีดีบุกเหมือนกันนะเพราะว่าปีสองพันห้าร้อยก็ยังมีพวกดีบุกอยู่ ดีบุกทำเหรียญพวกสิบสตังค์อะไรเงี้ยเป็นเป็นเหรียญตัวอย่าง ตัวอย่าง อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันที่เป็นปีสองพันห้าร้อยห้าจะมีตัวดีบุกด้วย เพราะว่ามันเป็นเหรียญหมุนเวียนปีแรกที่เขาทำขึ้นมาเพื่อ เอามาใช้ทดแทน ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาท มันก็เลยมีเหรียญรูปแบบต่างๆแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยเยอะมากเหมือนเหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ก่อนที่มันจะเป็นครุฑมันไม่ใช่เหรียญครุฑมาก่อนนะ เหรียญปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ตัวแพงๆมันไม่ใช่รูปครุฑนะครับ มันเป็นรูปอื่น มันมีตาจปรมีอะไรด้วยอ่ะ นั่นคือเขาเขาเหมือนทำมาเป็นเหรียญตัวอย่างก่อนสุดท้ายมันก็ไปจบที่ครุฑอ่ะ ก็เลยได้เป็นเหรียญครุฑมา นั่นนะครับ นั่นคือเหรียญห้ารุ่นแรก แล้วเหรียญเนี้ยก็เป็นเงินในปัจจุบันในในเกรดในระบบมันมีอยู่สองเหรียญนะจริงๆก็ผมคิดว่ามันอาจจะมีมากกว่านี้ จะอยู่ในมือนักสะสมรุ่นใหญ่ๆที่เขาแบบเก็บเงียบมีหลายคนนะที่เป็นนักสะสมรุ่นใหญ่ๆคือ พวกนี้ไม่ค่อยเล่นเฟซหรอก <laughs> เอาจริงๆบางคนบางคนถ้าถ้ามีเฟซอ่ะเขาก็ไม่ใช่เฟซหลักนะเป็นเป็นเฟซทั่วๆไปอะไรเงี้ยเขากลัวคนทักมาเห็นบ่อย ส่วนใหญ่จะบางทีหลายท่านเห็นอ่าเฟซอวตารอะไรเงี้ยที่มาตอบคอมเมนต์อะไรคุณแล้วแบบ เหมือนเหมือนผู้เชี่ยวชาญบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้จริงๆก็ได้แต่เขาขี้เกียจเอาเฟซเข้ามา <laughs> อันนี้ก็ แต่ส่วนใหญ่เขาจะทักทางไลน์ครับเพราะว่าทางไลน์มันส่วนตัวไงไม่ค่อย มันไม่มีใครแบบไปกวนอะไรเขาอะ อืมใครมีใครมีก็ลองเสนอมาได้นะฮะไอ้พวกเหรียญแปลกๆอะไรเงี้ยเนื้อโลหะ การการที่จะเสนอเหรียญผิดเนื้อโลหะอย่างแรกที่ควรต้องมีก็คือเครื่องชั่งดิจิตอล <laughs> สำคัญมาก เอาเอาใช้หากิน หลากหลาย